ถี่ช่วงนี้
ค่ะ ก็งานเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้ <chuckles>
อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คือไม่ว่างทั้งเดือนเลย
ไม่ว่างเลยค่ะ ไม่ว่างเลยจริง ๆ แบบแน่นมาก
เดิน
ๆ เลยค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยเห็นตามงาน
อีเวนต์
ใช่ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แบบมาออกงานอิเวนต์ด้วยค่ะ เพราะเหมือนแบบไม่รู้งานอะไรเต็มไปหมดเลยอะ แต่ว่าไม่ว่างสักวันเลยนะ <chuckles> แต่ว่าแบบไม่ค่อยได้มาออกอิเวนต์ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ออกนานแล้วค่ะ
อย่างปีนี้ พรีเซนเตอร์ประมาณกี่ตัวได้คะน้องมิว
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยนับอะค่ะ แต่ว่าก็แบบมีหลากหลายเข้ามาค่ะ
แบบคนละคนบอกว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆปังๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ <chuckles> ที่แบบว่าไว้วางใจให้เราแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่อยู่ในมือของเราที่พอเราจะคร่าวๆได้ประมาณกี่ตัวอะครับ
ถึงสิบตัวยัง
ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งคะ
ก็สิบตัวใช่ไหม
อืม
สิบ ยังมีอีกไหมคะ
น่าจะนะ ไม่รู้ ไม่เคยนับแบบแน่ ๆ อะไรนะคะ?
ยังมีติดต่อเข้ามาอีกไหมคะ
หลังจากนี้จะมีออกไหมอีกอย่างเงี้ย
เอ่อ ก็อาจจะมีเรื่อย ๆ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ อา อาจ อาจจะ ไม่รู้มันออกมาหมดหรือยังนะคะอืม
เออ แต่รับไหวใช่ไหมครับถ้าเกิดมีติดต่อมาอีก
โอ้ รับไหวแน่นอนเลยค่ะ <chuckles> เข้ามาเลยค่ะ
<laughs>
รับไหว
อ่ะอย่างโฆษณาตัวนี้แบบมันมีแบบพี่แอนเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนคือเราไม่ได้มาแทนเนาะเราเป็น
อ๋อ ไม่ค่ะ ก็เหมือนแบบว่า เราก็เหมือนแบบว่าเป็นแบบตัวแทนรุ่นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะมานำเสนอนมตราหมีโกลด์ พรอดักต์ รุ่นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ปีนี้ถือเป็นปีแบบปีรับทรัพย์อะไรอย่างงี้ไหมมิว
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าแบบว่ามีงานที่แบบหลากหลายเข้ามา แล้วก็มีพรีเซนเตอร์เข้ามาเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
อามิวครับขออนุญาตเราขออนุญาตทำเรื่องที่เลิกกับแฟนเพราะว่ายังไม่มีใครถามเราเลย
เออคือยังไง
นี่ถือว่าเออ
หลายมีข่าวว่าโสดโสดโสดนี่คือยังไงโสดจริงเปล่า
โสด จริงไหมคะจริงไหม
เอ่อ
เออ
<chuckles>
มิวก็ยังมาหน่อย
น้องมิว เดินเดินหน้า
อยากจะเดินถอยหลังติดฝาเลย <chuckles>
เอาเอาเท่าเท่า
อ่ะ
ใหญ่คนโสดอะไรอย่างเงี้ย
ที่มิวตอบได้แหละโสดจริงไหม
ก็ ก็แบบ เออ ประมาณนั้นแหละค่ะ <chuckles>
นานยังอะครับมิว
โสดมานานหรือยัง
เปล่า
ก็สักพักแล้วค่ะ
อืม
เอ่อ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะด้วย แล้วเราก็แบบเจอกันน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยแบบเหมือนแบบรู้สึกว่า เออ ถ้าแบบเป็นเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเหมาะมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย
เป็นการเข้าใจด้วยดีใช่ไหมคะแบบ
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
ได้มีการได้มีการพูดคุยหรือแบบว่าเออกับความเข้าใจไหมก่อนที่จะเลิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราคุย คุย ก็คุยตลอดนะคะ จริง ๆ ตอนนี้เราก็แบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็ยังมีแบบคุยกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราไม่มีเวลาให้เขาอย่างเงี้ย
ก็ด้วยค่ะ ก็หลาย ๆ อย่างแหละอืม
กี่ปีละ
อาถรรพ์เลขเจ็ด
อาหารเลขเจ็ดไหมคะ
คนก็มอง
ไม่ ไม่ ไม่อยากจะเชื่อนะ แต่ว่ามันก็แบบพอดีอะ แต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ ไม่ได้แบบคิดว่าเป็นเลข เจ็ด หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมสภาพจิตเออ
ผมว่าเจ็ดปีนี่มีเสียใจหรือแบบเสียดายความสัมพันธ์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ระยะเวลา
คบกันก็นานอยู่
เสียดายไหมเหรอ จริง ๆ เราก็ไม่เสียดายนะ เพราะเราก็รู้สึกว่าแบบ เจ็ด ปีที่ผ่านมาก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่แบบดีมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ ไม่ ไม่ได้เสียดายว่าแบบเสียเวลา อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเรารู้สึกว่ามันเออมันดีอะ
หรือว่าตอน หรือว่าตอนนี้สภาพจิตใจเราโอเคขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเราก็จะไม่มาเจอ <laughs>
แต่ว่าผอมลงอะมันเหมือนแบบเออแบบ
ผอมลงเหรอ ก็ผอมลงเหรอ ก็ดีนะ ไม่รู้อะ แต่ว่าไม่ได้แบบ ส่วนตัวไม่ได้ลดความอ้วนหรืออะไรอย่างงั้น อาจจะแบบเพราะว่างานเยอะ
ไม่ได้ตรอมใจ เออ
อ๋อไม่ ไม่ได้ตรอมใจค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่างานเยอะด้วย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาแบบไปกินนู่นนี่อร่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
มิวครับ หลาย ๆ คนก็แบบว่า เออ น่าจะมีมือที่ สาม อย่างพี่เต๋อ อะไรอย่างงี้ ที่เขาเชียร์ cheer up กันหรือเปล่า
โอ๊ย
อย่างงี้
กับพี่เต๋อเนี่ยไม่รู้โยงเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ <chuckles>
เออ แต่ไม่เกี่ยวกับความรักที่
คือพี่เต๋อนี่เลือกประเด็นพี่เต๋อนี่มาทีหลังที่เราเลิกกันแล้วหรือว่าไง
ไปไม่รอด
ใช่ ของพี่เต๋อก็คือมา มาทีหลังเลยค่ะ อาจจะเป็นแบบ เป็นเพราะพี่อุ้มเนี่ยแหละ <chuckles> ที่ถ่ายรูปก็คือแบบเหมือนตอนนั้นก็นัดทานข้าวกันปกติอะค่ะก็
เออ ที่ถ่ายรูปลง อืม
แล้วก็แบบเหมือนเราเคยเล่นละครกับพี่เต๋อ ก็เลยถ่ายรูปคู่กัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้ว
แต่
ก็ถ้าถามว่าพี่เต๋อมาจีบจริงไหมคะมีเปอร์เซ็นต์ไหมเอ่ย
ไม่ได้จีบค่ะ <chuckles> เหมือนเรา
โอกาส
เราส ก็แบบสนิทกันประมาณหนึ่งนะ คือก็มีแบบนัดทานข้าวกันกับพี่โต้งด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพี่ซันนี่
ผู้กำกับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็มีนัดเจอกันบ้าง วี อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ หรือว่าเขายกให้เราเป็นนายหญิงของกลุ่มตั๊กไลฟ์ คนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่า พี่เต๋อกับเราต้องเป็นแบบไอ้เนี่ย
อันนั้นก็มาทีหลัง อันนั้นก็มาทีหลัง อีอันนั้นเหมือนแบบมาจากแบบแฮชแท็กเต๋อ ๆ ก่อนที่เขาแบบแซว เหมือนแบบมีข่าวด้วยกันเนี่ยแหละแล้วกลุ่มนั้นเขาก็สนิทกันใช่ไหม
อืม
ตั๊กไลฟ์ เนี่ย ก็ ก็แซวพี่เต๋อ เสร็จก็มาโยงมาถึงมิว เขาก็เลยแบบ แบบเหมือนพวกหนุ่ม ๆ เขาก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบ รู้สึกผิด อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าโยงมาถึงเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมาขอโทษ
เออ
อะไรอย่างงี้
มันมีโอกาสได้คุยกับคนเก่าของเรา
ซึ่งจริงๆกับพี่เต๋อมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ ณ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นนะคะ <chuckles>
แล้วเราเราได้คุยในเรื่องนี้กับคนเก่าของเราไหมฮะเราเป็นเพื่อนกันอยู่คนอาจจะเข้าใจว่า
ไม่ได้ ไม่ได้คุยอะค่ะ เรื่องเต๋อ
อืม
ๆ เนี่ยเหรอ ไม่ได้คุยอะ
เขาก็ไม่ได้ถามใช่ไหม
ไม่ได้ถามค่ะ
แต่เรารู้ไหมว่าเพื่อน ๆ ในกลุ่มตั๊กไลฟ์เขาก็แอบเชียร์เรากับพี่เต๋อแบบเป็นแฟนกันจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
คือก็ไม่รู้เชียร์เล่นหรือว่าเชียร์จริง คือกลุ่มนั้นก็จะแบบไปเรื่อยตลอดอะ <chuckles> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบยังไง
เหมือนแว่วๆว่าพี่
อย่างเช่นแบบการถ่ายรูปกลุ่มแล้วแล้วลงแบบตอกย้ำว่าเราเป็นนายหญิงของกลุ่มอะไรเงี้ยมันมันทำให้คนเข้าใจว่าแบบจีบกันอยู่เป็นแฟนกัน
อืม อ๋อไม่ ๆ ๆ ก็คือเหมือนแบบเขาก็คงแบบรู้สึกผิดกับเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอโทษเสร็จนู่นนี่นั่น ก็วันต่อมาก็ ไลน์ มาหาเลยนะ ทุกคนเลยนะ
อ๋อเพราะว่ามีข่าวลง
ไลน์ มาขอโทษ อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ โอ๊ย กลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรปุ๊บปั๊บ แล้วพอดีว่างานช่องได้เจอกันกับหนุ่ม ๆ ทุกคน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบ อะ ถ่ายรูปด้วยกันสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้เราเปิดใจให้กับใครหรือยังครับ?
ก็ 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 ก็ยัง ก็แบบเฉย ๆ อะค่ะ ก็ทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบไปคิดเรื่องนั้นน่ะค่ะ
อืมกับ
หรือว่าหรือว่าพี่เต๋อจีบแล้วเราไม่รู้ตัว
เออ
อุ๊ย <chuckles> ไม่
เออ
แว่วๆว่าเป็นสเปคพี่เต๋อเลยนะพี่มิว
เขาก็ให้สัมภาษณ์
อืม ก็ขอบคุณค่ะ <laughs>
หลังจากที่เป็นข่าวได้เจอกับพี่เต๋อหรือยังคะ
หลังจากที่เป็นเหรอ ยัง เจอยัง ยังมั้ง น่าจะยัง
แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสของพี่เต๋อใช่ไหมมิว
จะมีสิทธิ์ไหมพี่ เพราะว่าแฟนคงแฟนคลับก็เชียร์
ก็ไม่ ไม่ได้แบบปิดอะไรขนาดนั้นน่ะค่ะ อืม แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่า พี่เต๋อก็เป็นพี่ที่น่ารัก เป็นพี่ที่แบบตลกดี อะไรอย่างเงี้ย คอยทำให้เราแบบหัวเราะ อะไรอย่างเงี้ย อืม
พอเราพูดแบบนี้ว่า เพราะว่าแบบเข็ดแบบ เข็ดกับรักครั้งเก่าหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ เลยก็ไม่กล้าเปิดใจให้กับหนุ่ม ๆคนไหน
อ๋อไม่หรอก แต่ว่า เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็งานเยอะ ก็ทำงานไปดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องความรักก็ให้มันแบบค่อย ๆ มาค่อย ๆ ไป อะไรอย่างเงี้ย อืม
นอกจากพี่เต๋อมีหนุ่ม ๆ คนอื่นไหมครับ ที่แบบว่ามาขายขนมจีบอะไร
ไม่มี พี่เต๋อเขาก็ไม่ได้มาขายค่ะ <laughs>
<laughs>
ไม่มีคนอื่นมาขายเลยฮะ
หรือว่ามิวไม่รู้ตัว
ตอนนี้จะต้องซื้อขนมจีบกินก่อน
เออ
เรียกว่าโสดสนิท
<chuckles> ใช่ค่ะ
โสดโสดมาเท่าไหร่แล้วฮะกี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้ว
เอ่อ หลายแล้วอะ ไม่อยาก ไม่อยากระบุแบบหลายแล้ว หลาย <chuckles>
สี่ ได้ไหม หรือว่ามากกว่านั้น
มากกว่านั้นอีก
มิวถ้าสมมติมี
<chuckles>
ครึ่งปีได้ไหมคะ
คนอื่นแบบอยากจีบจีบได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
จีบได้
จีบได้ไหมตอนเนี้ย
ก็ ก็อย่าพึ่งเลยเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ ยังแบบ ยังงานมันเยอะอะ มันก็รู้สึกแบบไม่ได้แบบมีเวลาไปอะไรอย่างงั้น
คือไม่เหงาใช่ไหม?
ไม่หนาวเลย เพื่อนเยอะมาก เพื่อนโสดเยอะมากเลย
อันนี้
<laughs>
<chuckles>
หมายถึงพี่เต๋อแล้วก็หนุ่มๆคนอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะที่บอกอย่าพึ่งเลย
อ๋อ ไม่ค่ะ ก็หมายถึงว่าตัวเราเองอะ เรายังรู้สึกแบบเรายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น อืม
มิวคะอย่างเต๋อถือว่าเป็นสเปคมิวไหมเพราะว่าเต๋อให้สัมภาษณ์ว่ามิวเป็นสเปคพี่เต๋อ
พี่เต๋อเหรอ ก็ ก็ได้นะ พี่เต๋อคือคน คือผู้หญิงเขาก็ชอบเยอะนะพี่เต๋อเนี่ย
เขาชอบคนตลกไหมล่ะ?
เขาเป็นคนตลกดี คือคนตลกมันก็จะทำให้เราแบบอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข
เออ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ต้องลองคุยกันก่อน
เออ พวกนี้มันแบบ มันต้องแบบลองศึกษากันมากกว่าเนี้ยค่ะ ถ้าจะแบบ
อืม
อุ๊ยขอโทษค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าพี่เต๋อพี่เต๋อลุกหนักๆก็อาจจะมีโอกาส
ก็มีลุ้นใช่ไหมคะเออลงอ่ะก็มีโอกาส
ไม่รู้อะ ก็ต้อง <chuckles>
อ่ะถ้าสมมติมีงานคู่ตัวเองออกไหมกับพี่เต๋อ
ออกได้ นี่เดี๋ยวหนูก็จะต้องแบบมีออกกับพี่เต๋อ
เอออ๋อแสดง
แต่รอให้พี่เต๋อกล้าก่อนใช่ไหมครับตอนนี้ไม่กล้าเลย
ไม่กล้าเลยค่ะ
ไม่กล้าไลน์มาไม่กล้าจีบไม่กล้าอะไร
โอ้
เขาไม่ได้จะจีบหรือเปล่า <chuckles>
ที่บอกว่ามีงานคู่นี่คือติดต่อมาหลังจากที่มีข่าวหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไง?
ไม่ค่ะ เป็นงานแบบงานไปรับรางวัล อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไปแบบใน ใน ในแบบมี
อืม
ในของแบบแฟนเดย์ อะไรอย่างเงี้ย
เจอได้ไม่เขินเนาะ
ไม่เขินเลย
แต่แต่ก็มีแบบแก๊งคู่จิ้นกับพี่โป๊ปอะค่ะอยากให้มีคู่กับพี่โป๊ปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมิวว่าไงบ้าง
<chuckles> อืม ก็ ก็พี่โป๊ปก็เป็นพี่ พี่ชายแสนดีค่ะ <chuckles> ก็เหมือนแบบเราก็ ก็รู้จักกันมา สาม เรื่องแล้วอะค่ะ เล่นด้วยกันมา สาม เรื่องแล้วก็ ก็ ก็รู้จักกันดี เล่น ร่วมงานกันได้ดี
ตอนนี้ถ่ายกับพี่โป๊ปอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ ก็ถ่ายกับพี่โป๊ปอยู่ค่ะ
แล้วปรึกษาพี่โป๊ปไหม
ไม่ได้ปรึกษาหรอก นางก็โสดเหมือนกัน เปล่า <chuckles>
พี่โป๊ปแซวไหมคะ พี่โป๊ปมีจีบไหมคะ
ไม่ค่ะ
พอรู้ว่าโสดแล้วจีบไหม
ไม่อะ
เนื้อหอมใช่ไหมคะโสดเพราะก่อนหน้านี้ก็บอกเรามีแฟนมาตลอดแล้วตอนเราโสดอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าแบบมีคนเข้ามาอยาก
<chuckles> เอ่อ <chuckles> มันก็ มันก็เหมือนแบบชีวิตมันก็แบบสบายตัวดีเหมือนกันน่ะ เหมือนแบบว่าบางทีเรางาน เราก็ทำงานไปเราเหนื่อยเราก็ เราก็กลับบ้าน เราอยากจะไปเจอเพื่อนเราก็ไป อะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็
สรุปโสดเนาะแต่
เราก็มีชีวิตอิสระมาก
ก็ลุ้นไปนะว่าใครจะมาเป็นแฟนคนต่อไป
แต่คนต่อไปว่า
<laughs>
คนต่อไป